ทีเด็ดทีเด็ด เฮ้ยเหี้ย ดูครับ ไปใกล้ดิ มาใกล้ มาใกล้ มึงเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมตัวอะไรมาใกล้ๆอีกใกล้ๆอีกเห็นไหม ดู ดูกันหน้าดู โอ้โหโคตร
ช่างช่าง
โคตรใหญ่ นี่ครับ ดูครับก้มลงมาเลยลงมาดูครับ พี่มันกระโดดแน่นอนเลย
จับอย่างนี้
ไม่ต้องจับไม่ไม่ไม่ผมทำเองไม่ต้องไม่ต้องทำเอง
ไม่จับอย่างนี้ ประคอง เฮ้ย
สัตว์เอ้ย ใหญ่จริง
บอกให้ประคองบ้าง
ไม่ต้องมาคอพี่ไม่ต้องช่างหรอกพอแล้วดูแล้วทีนี้ประมาณสามกิโลครับ
พี่ร่วมกี่โลไหมช่างนี้
มาช่างดู กูกว่าจับได้แล้วนี่ อ๋อเออแน่ใช่ปะ สองโลครับใครสนใจครับไม่ขายครับเก็บไปกินเองโอ้ ดู อร่อย ไปไปคลิป